สาร
สวัสดีครับ
ครับ
พามาขุดมันแก้วครับ วันนี้
บ่าวเล็กลูกสารแฟนเพจ
อันนี้เราอยู่กับ บาวเป้หนองบัว ลูกไซเดียวครับ
ว้าย
เออหนอนมันตะเกียบไปพัดเหรอวะ นี่วะ
เห็นหัวเลย ใส่อะ
อาจารย์เป้เพิ่น อยากของหวานเพิ่นว่า ชีวิตเพิ่นขาดหวานมาดนแล้ว
มันมาโดนแล้ว เมียกับบ่มี
เมียก็บ่มี เป็นหยังคือบ่มี
เพราะว่าเมียบ่ได้มานำ
เมียมาก็คงต้องมี
โอ้ยได้เหงาเก่าวะ
โอ้ก็ขุดจะมองเก่าไหม
มันอยู่ได้ เนาะ
เนี่ยเขามารอบมันเอาไปได้หลายก็ขุดอยู่นี่แหละ
เนาะเราต้องหามุมใหม่วะ
อืมน้ำกอหัวเลย โอ้ย้อนแสงมาเป็นสายลุงงามแล้ววะ
มันอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้แล้ววะ
ฮะฮะ เออโอ้ยน้ำก็
เหงาเนี่ย
ไล่เคลื่อนไป
โอ้ ลึกแท้
มาแล้วกำน้ำเลย
โอ้ยก็หนาโพดอ่ะ
หมานมาเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่สิได้กิน
เออตกหลุม
ได้กินดอกมือเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพี่น้อง
รู้แล้ว สมบัติ
ลุ้นน้ำกันครับ
ไหว
จะเป็นมันหรือเป็นเผือก อ่ามันลงไปหันนั่นนั่นอู้นั่นของแท้เลยครับ นั่นละ
ต่อกระแตนบ่ต่อกระแตนดิ
อืม บ่เผือกกับมัน
โอ้ยเงาอ่ะ
อืม
เล็ก เด็ดเลยตัวนี้
โอ้ยจานน้ำ
ตายเบิดมือนะ
โอ้ย ตายหมดเลย กินเทื่อเดียว แม่นวะ
เห็นไหมวะ มีแต่หากันแท้ ทางใด
มีวะ
บ่บ่บ่
นั่นดิ หุ่นไปหุ่นอีก
อู้ไปได้วะ
แล้วจากแต่นี่นี่มันแยกมานี่นี่ เงามันวะ
เงา
หัวละหัวนี่หุ่นละ
โอ้ แม่นวะมันขึ้นแล้วนะ
โอ้
ขึ้นละ อู้ประมาณเลยวะ
คือสิประมาณดอกพี่น้อง
เอาเก่าเขานี่ละ เงินหมาน ให้เขาเอาบ่เบื่อ
เป็นบรรยากาศครับ บ่หมานบ่หมานครับบ่ได้กินดอก
บ่ได้แหบดอก
อืม
หาว่าพอ
ไปหาเฮ็ดงานดีกว่าซื้อกินเอา
หาเงินซื้อกินเอาดีกว่า